ขณะที่เลขาธิการนปชได้ออกมาระบุถึงทางออกของประเทศนะคะก็คือพรรคประชาธิปัตย์จะต้องลงเลือกตั้งขณะเดียวกันก็เตรียมเปิดเผยโผรายชื่อบุคคลที่มีความใกล้ชิดกับนายสุเทพเทือกสุบรรณที่มีสิทธิ์เข้ามาเป็น รัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะเลขาธิการแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปชยืนยันว่าการเปิดเผยรายชื่อว่าที่นายกรัฐมนตรีเถื่อนเป็นการทำหน้าที่เพื่อพิทักษ์สิทธิ์และปกป้องระบอบประชาธิปไตยให้กับคนไทยไม่มีเจตนาทำลายบุคคลที่มีชื่อดังกล่าวซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่จะต้องมีการเปิดเผยข้อมูลให้สาธารณะรับทราบเพื่อให้เข้าใจถึงจุดมุ่งหมายปลายทางของม็อบประชาธิปัตย์ที่อย่างไรก็ตามก็ไม่มีทางเป็นไปได้ ทั้งนี้ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ก็จะมีการเปิดเผยโผรายชื่อบุคคลคณะบุคคลเครือข่ายที่สนับสนุนม็อบประชาธิปัตย์ที่มีโอกาสในการเข้ามาเป็นคณะรัฐมนตรีเถื่อนสมาชิกสภาประชาชนและตำแหน่งทางการเมืองอื่นๆซึ่งบุคคลเหล่านี้ร่วมงานกับม็อบประชาธิปัตย์เพราะว่ามีเป้าหมายทางอำนาจและหวังรางวัล
แต่ผู้ที่เคลื่อนไหวเนี่ยกลับปิดบังอำพรางซ่อนเร้น ไม่ยอมเปิดเผยต่อประชาชน ว่าคนที่เตรียมไว้จะให้มาทำหน้าที่เป็นใคร ว่ากระบวนการ ที่จะได้มาซึ่งนายกรัฐมนตรีหรือรัฐบาลชุดใหม่นั้นเป็นอย่างไร ก็เป็นหน้าที่ ที่ผมจะต้องทวงถามความเป็นธรรมให้ประชาชน นำเอารายชื่อบุคคลต่างๆมาเปิดเผย เพื่อประกอบการพิจารณา ผมก็เรียนยืนยันนะครับว่า หลายคนในจำนวนที่ผมพูดเมื่อวานเนี่ย ได้มีกลุ่มของนายสุเทพ หรือเครือข่ายเบื้องหลังไปเจรจาทาบทามกันบ้างแล้วก่อนหน้านี้
ทั้งนี้นายณัฐวุฒิยังยืนยันว่าจะไม่มีสูญญากาศทางการเมืองเกิดขึ้นอย่างแน่นอนส่วนทางออกของประเทศนั้นม็อบประชาธิปัตย์และพรรคประชาธิปัตย์ต้องกลับเข้ามาสู่ระบบการเลือกตั้งและเคารพในสิทธิของประชาชนตามระบอบประชาธิปไตย ส่วนกรณีคนเสื้อแดงทำร้ายพระสงฆ์ที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินั้นเป็นเหตุเฉพาะหน้าที่ต้องมีการสืบสวนสอบสวนซึ่งคนเสื้อแดงพร้อมที่จะยอมรับหากผิดจริงจึงขอให้ฝ่ายตรงข้ามอย่านำประเด็นนี้ไปขยายความเกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนา